ลินดาจบสาขาธุรกิจจากออกซ์ฟอร์ด หลายปีที่ผ่านมาทำงานร่วมกับฉัน ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เธอเป็นคนจัดการเองทั้งหมด
ไว้ใจฉันได้เลยนะคะ ฉันไม่เพียงเป็นแค่เลขานะคะ แต่ยังเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของคุณอีกด้วย
บอดี้การ์ด
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนเหรอ
อย่าดูถูกฝีมือลินดานะ คนธรรมดาหยุดเขาไม่ได้หรอก คุณจำไว้นะ ต่อจากเนี้ย อย่าหาเรื่องลินดาล่ะ
เออแล้วผมรับตำแหน่งวันแรกเนี่ย ผมต้องทำอะไรบ้างครับคุณลุง
ลินดา พานพณัฐไปแนะนำคนในสถาพรกรุ๊ปสิ
สถาพรกรุ๊ป บริษัทที่ใหญ่สุดในประเทศเราอะเหรอครับ
สถาพรกรุ๊ปต้องการขายเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีนัก ตอนเนี้ยพวกเขาจะเข้ามาชำระค่าคุ้มครอง
ค่าคุ้มครองอะไร
เมื่อถึงที่หมายคุณหนูก็รู้เองล่ะค่ะ คุณหนูแค่นิ่งๆไว้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
พ่อครับ พวกเรารอใครกันแน่
รอคนคนหนึ่งที่จะมาช่วยสถาพรกรุ๊ปในวันที่ตกระกำลำบากไง
กิจการของเราก็ไปได้ดีนี่ครับ ทำไมต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย
แกมันจะไปรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับบริษัท เราอ่ะมันก็แค่โด่งดังในประเทศ นี่งานอ่ะไอ้พวกนายทุนน่ะ มันก็ได้เล่นงานเราแน่
พ่อแต่ว่า
ๆ พอได้แล้ว เดี๋ยวแกเข้าไปดูข้างในสิว่าพวกนั้นมันเตรียมอาหารถึงไหนแล้ว อีกสักพักเนี่ย ประธานคนใหม่วิวัฒน์กรุ๊ปก็จะมาถึง แกอย่าทำให้ท่านผิดหวัง
ท่านประธานคนใหม่
ก็ใช่เลยสิ ไปสิ ยังไม่ได้ไปอีกไป
เฮ้ยค่อยดีตาสิงานนี่
ข่าวคงไม่ติดตามได้
คุณเป็นใคร ปล่อยผมบอกให้ปล่อยผม พ่อบอกให้มึงเอาออกไปดิ แกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายฉัน
ก็แกทำร้ายคุณนพณัฐท่านประธานคนใหม่ของวิวัฒน์กรุ๊ป
ฮะคุณนพณัฐเหรอ
คุณนพณัฐเลขาลินดา เป็นความผิดของผมเอง ที่ผมสั่งสอนลูกไม่ดีได้โปรดให้อภัยผมด้วยนะครับ ยังไม่ขออภัยขอโทษ
ขอโทษครับคุณนพณัฐ
นี่คนรวยที่นี่ก็ทำตัวแบบนี้เหรอ
ฉันก็ไม่คิดนะคะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นที่วิวัฒน์กรุ๊ป ถ้าเกิดว่าเราสิ้นสุดสัญญากับสถาพรกรุ๊ปแล้วก็เป็นเรื่องแน่